และคำใบ้ที่ ห้า นะคะสำหรับใครที่อยากจะทายปริศนาในซองเพื่อเรื่องของรางวัลของเราในวันนี้นะคะ อย่าลืมคำใบ้หน้าคือการ์ตูนค่ะการ์ตูนหลงทางทำงานเป็นทีม โตไปกับเด็กความรู้สึกและการ์ตูนนั่นเองค่ะ ส่วนตอนนี้ถึงเวลาของ Scoop ของเราแล้วจ้า
กลับมาเป็นรอบที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับหนังในสกุล Despicable Me เรื่องของวายร้ายกรูกับเหล่าสมุนมินเนี่ยนหลังจากที่ภาคก่อนหน้าทำเงินกันไปได้ภาคละหลักหลายร้อยล้านเหรียญเลยแหละครับ หรือบางภาคก็ถึงขั้นพันล้านเหรียญเลยครับ ซึ่งเป็นที่แน่นอนนะครับที่ว่าหนังสกุลนี้ซึ่งสร้างโดย Universal Studio ภายใต้ชื่อ Animation Studio อย่าง Illumination Entertainment นอกจากเนื้อเรื่องจะน่าติดตามแล้ว อีกส่วนสำคัญของความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็คือ งานในการออกแบบนั่นเองครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขได้อย่างลงตัวครับ จนกลายมาเป็นภาพยนตร์ที่เราได้ดูกัน ซึ่งกว่าจะกลายเป็นไอ้อย่างที่เราเห็นในโรงภาพยนตร์นะครับ คนคิดคนทำเขาผ่านอะไรกันมามากมายแหละครับ เริ่มตั้งแต่ตัวละครพระเอกอย่างกรู ตามท้องเรื่องเลยครับ กรูเป็นตัวละครพระเอกที่เป็นตัวร้าย เป็นวายร้ายที่กลายเป็นพระเอก ฉะนั้นโจทย์ของตัวละครตัวนี้ก็คือสุดยอดวายร้าย เมื่อเป็นแบบนั้นนะครับ ตัวละครที่ถูกหยิบมาอ้างอิง ถูกหยิบมาพูดถึงตั้งแต่เริ่มต้นสร้างกรูขึ้นมา ก็มีมากมายหลายตัวครับ เริ่มตั้งแต่ตัวละครแอนิเมชันอย่างจาฟา ตัวร้ายจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องอลาดิน ด็อกเตอร์ Evil Eggman Robotnik จากซีรีส์เกม Sonic the Hedgehog รวมทั้งตัวร้ายสุดคลาสสิกจากซีรีส์เจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด อย่าง Ernst Stavro Blofeld และรวมไปถึงตัวนี้ด้วยครับ Oswald Cobblepot หรือว่าเพนกวิน ตัวร้ายจากแบทแมน เมื่อมีตัวละครอ้างอิงมากมายขนาดนี้นะครับทำให้ร่างแรกของตัวละครกรูออกมาค่อนข้างจะหลากหลายครับ มีทั้งกรูที่ผอมเพรียว และก็เพิ่มรายละเอียดเรื่องชุดเรื่องหน้าตารวมทั้งเรื่องทรงผมขึ้นมาหน่อย ลองปรับเปลี่ยนทรงผมไปเรื่อยๆนะครับ รวมทั้งรูปร่างครับ มีทั้งแบบผมหยิก หัวโล้น อย่างที่เห็นครับ กรูมีออกมาหลายรูปแบบจริงๆครับ ซึ่งผมว่าไม่เฉพาะทีมงานล่ะครับ เราคนดูเองยังรู้สึกได้เลยครับ ว่าถึงแม้ตัวละครกรูที่สร้างขึ้นมาโดยมีการตั้งต้นว่าจะเป็นวายร้าย แต่ยังไงสักก็ตาม แกก็เป็นพระเอกของเรื่องอยู่ดีนั่นแหละครับ ฉะนั้นไอ้หน้าตาที่มีมาทั้งหมดนี้ มันดูเลวเกินไปครับ สุดท้ายแล้วร่างแรกของกรูก็มาจบลงตรงที่ แบบนี้ครับ พร้อมกับโปรเจกต์ที่ถูกตั้งชื่อว่า Evil Me ภาพที่เห็นทั้งหมดนี้คืองานที่ร่างขึ้นโดยผู้ชายคนนี้ครับ เซอร์จิโอ พาโบลส์ animator ซึ่งเคยทำงานกับดิสนีย์มาแล้วนะครับ หลายต่อหลายเรื่องเลยครับ และเขานี่แหละครับ คือคนที่เขียนเรื่องและวางโครงสร้างทั้งหมดของ Despicable Me ขึ้นมา หน้าตาของกรูไม่ได้จบลงแค่ร่างแรกของพาโบลส์ครับ มันถูกผสมเข้ากับร่างอื่นๆ จนสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือตัวที่เราได้เห็นอยู่ในภาพยนตร์นั่นเองครับ ซึ่งภาพที่เห็นนี้คือฝีมือในการวาดของ character designer ชาวอเมริกาที่มีชื่อว่าคาร์เตอร์กูดริชแกลงมือร่างกรูขึ้นมาอย่างที่เราเห็นครับ และเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบเฉพาะตัวละครกรูอย่างเดียวนะครับ แทบจะทุกตัวละครใน Despicable Me เลยครับ ที่เป็นผลงานของ character designer คนนี้คาร์เตอร์กูดริช ยกเว้น หนึ่งในตัวละครที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จที่สุดของซีรีส์นี้นะครับ และได้รับความนิยมสูงสุดครับ กับตัวละคร Minions Minions เป็นตัวละครที่ถูกออกแบบโดย Eric Gilroy art director ชาวฝรั่งเศสนะครับ ที่ดูแลหนังเรื่อง Despicable Me นี่แหละครับ และด้วยแนวความคิดที่ว่ากรูจะต้องมีสมุน เอริกมีการวาดมินเนี่ยนส์ออกมาหลายรูปแบบนะครับ ครั้งแรกแรกเริ่มเดิมที พวกเขาทั้งหมดนะครับ รวมกระทั่งตัวเอริกเอง อยากให้ตัวละครมินเนี่ยนส์มันมีสัดส่วนดูคล้ายๆคนหน่อยครับ มันมีองค์ประกอบคล้ายๆคนนี่แหละครับ เพียงแต่ตัดทอนขนาดลงมาหน่อย แต่ปัญหาก็คือ ใน Despicable Me เวลามินเนี่ยนมันมากันที มันไม่ได้มากันแค่ตัว สองตัวนะครับ มันแห่กันมาเป็นฝูงครับ แล้วพอบทของมินเนี่ยนมันถูกเขียนไว้แบบนี้ ไอ้เวลาจะทำ ซี จี หรือว่าคอมพิวเตอร์กราฟิก ด้วยตัวละครมากมายขนาดนี้ รายละเอียดมันเยอะครับ แล้วก็มันเปลืองค่าใช้จ่าย ดังนั้นทางทีมผลิตของ Despicable Me ก็เลยตัดสินใจลดทอนรายละเอียดของตัว Minions ลงไปนะครับทำให้ Minions กลายเป็นอย่างที่เราเห็นนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้น Minions ก็ได้รับความนิยมอย่างมหาศาลครับ ขนาดที่ว่า
Inside each of us is a little
Universal Studio ที่ฟลอริดาถึงกับมีการสร้างเครื่องเล่นของมันขึ้นมาในสวนสนุกเลยครับ ในชื่อ Minions Mayhem Ride แต่เมื่อมันประสบความสำเร็จขนาดนั้น ไม่รอดครับ สุดท้าย Minions ก็ถูกจับผิด มีคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่าตัวละครมินเนี่ยนในหนังชุด Despicable Me ทั้งสี รูปแบบรวมถึงพฤติกรรมการรวมพลแบบหมู่คณะของมัน ดูแล้วมันดันไปละม้ายคล้ายคลึงกับ หุ่นยนต์รับใช้หรือว่า Servbot จากซีรีส์ที่สร้างขึ้นมาจากเกมขายดีอย่าง Mega Man Legends จากประเทศญี่ปุ่น ดูตัวเดียวมันก็คล้ายๆนะครับ พอเริ่มเยอะเริ่มใช่ครับ แล้วพอมาเป็นฝูงแบบนี้แล้วก็ คล้ายกันจริงๆครับ เรื่องราวและแนวการคิดในการสร้างสองตัวละครอย่าง Despicable Me มันบอกเราได้ชัดเจนนะครับ ว่ากว่าตัวละครตัวหนึ่งจะออกมาโลดแล่นบนจอให้เราได้ดูได้ชมกันนั้น เขาต้องผ่านกระบวนการคิดมากมายมหาศาลขนาดไหนครับ บางครั้งก็กะออกแบบกันให้ดังให้โดนเลยครับ แล้วหลายทีมันก็ประสบความสำเร็จไปตามความคาดหมายนะครับ ในขณะที่หลายครั้ง มันเกิดขึ้นเพราะความบังเอิญครับ ตัวอย่างที่ชัดๆก็เช่นตัวละครตัวนี้นี่แหละครับมาริโอ ตัวละครช่างประปาหนึ่งในตัวละครเกมที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ มาริโอมีวิวัฒนาการไปตามเทคโนโลยีของวิดีโอเกมครับ ที่ก้าวขึ้นมาตามแต่ละยุคสมัย เรื่องนี้เซียนเกมทุกท่านน่าจะจำได้ครับว่ามาริโอโผล่ออกมาครั้งแรกในเกมดองกี้คองในบทของช่างประปาที่ต้องเดินฝ่าด่านขึ้นไปเพื่อช่วยเจ้าหญิงให้ได้ ตอนนั้นชื่อของมันไม่ใช่ชื่อมาริโอนะครับ มันถูกเรียกว่าจัมแมน ชิเงรุ มิยาโมโตะ นักออกแบบคนสำคัญของมาริโอซึ่งเป็น game designer และเป็นคนออกแบบมาริโอขึ้นมาเล่าเอาไว้นะครับว่าเขาออกแบบมาริโอขึ้นมาตั้งใจจะให้มันเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวเขาครับ ในแบบที่ว่าถ้าชิเงรุ มิยาโมโตะออกแบบเกมไหนแล้วก็จะต้องมีการใส่ตัวมาริโอลงไปในทุกๆเกมครับ ซึ่งขณะนั้นเขาเรียกมันว่ามิสเตอร์วิดีโอ ทั้งเกมเทนนิสที่นั่งอยู่บนเก้าอี้กรรมการ Nintendo Golf ก็มีนักกอล์ฟที่ไว้หนวดแบบมาริโอ หรือว่าพินบอลเองก็มีมาริโอเป็นตัวละครสำคัญครับ เห็นแบบนี้แน่นอนครับ ตัวละครตัวนี้คือตัวละครสำคัญของ Nintendo จริงๆ ว่าแต่งานออกแบบหน้าตาของมาริโอมาจากไหน ดูจากมาริโอยุคแรกนะครับ ตัวแรกที่ปรากฏขึ้นมาบนจอ ในเกม Donkey Kong ครับ ชิเงรุ มิยาโมโตะเล่าเอาไว้นะครับว่าเขาออกแบบตัวมาริโอขึ้นมาด้วยข้อจำกัดของยุคสมัยครับ เพราะยุคสมัยนั้นวิดีโอเกมไม่สามารถมีสีและมีรายละเอียดได้เหมือนอย่างปัจจุบันครับ อย่างแรกที่เขาต้องทำก็คือ เขาต้องเขียนและออกแบบจมูกของมาริโอให้มีขนาดใหญ่ เพื่อให้เห็นจมูกได้อย่างชัดเจนครับ รวมทั้งจะต้องมีการเติมหนวดลงไป เพื่อผู้เล่นจะได้เห็นชัดๆครับ ว่าปากของมาริโอนั้นอยู่ตรงไหน รวมทั้งใส่เอี้ยมให้เราได้เห็นชัดเจนครับ ว่าส่วนไหนคือแขนและส่วนไหนคือลำตัวของมาริโอ เรียกว่าทั้งหมดนี้คือการออกแบบที่ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องความสวยงามนะครับ แต่มันคือการออกแบบเพื่อตอบโจทย์ทางเทคนิคทั้งสิ้นแหละครับ ปรากฏว่าเมื่อเวลาผ่านไปกว่า สามสิบ ปี งานออกแบบที่เรียกว่าเป็นการตอบโจทย์ทางเทคนิค กลายเป็นว่าตัวละครตัวนี้กลายเป็นตัวละครสำคัญที่สุด คลาสสิกที่สุด และมีชาวต่างชาติรู้จักมากที่สุดตัวหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นแหละครับ นอกจากตัวละครที่ว่ากันไปแล้วนะครับ ยังมีเรื่องราวของเหล่าตัวละครจากภาพยนตร์อีกหลายๆตัวครับ ที่มีเรื่องราวที่มาที่ไปน่าสนใจ เริ่มจากชเรกที่ออกแบบโดยคาร์เตอร์กูดริชคนเดียวกับที่วาดกรูให้ Despicable Me นั่นแหละครับ แกออกแบบตัวแรกชเรกตัวแรกออกมาเป็นแบบนี้ครับ ก่อนที่นักออกแบบจาก DreamWorks อย่าง Barry Jackson จะปรับมันให้ชเรกดูเป็นมิตรมากยิ่งขึ้นครับ และสุดท้ายพวกเขาก็ปรับทั้งสีและหน้าตาของมันให้เป็นแบบที่เรารู้จักครับ อีกหนึ่งตัวคือจีนี่ ยักษ์ในตะเกียงวิเศษจากภาพยนตร์เรื่องอลาดิน ตัวละครที่ให้เสียงโดยโรบินวิลเลียมส์ ก่อนที่มันจะน่ารักน่าชังได้แบบนี้ มันเคยทั้งเชยแล้วก็น่าโหดมาก่อนครับ ไปต่อกันที่ยักษ์ใหญ่ใจดีนะครับ Wreck-It Ralph ก่อนที่ตัวละครราฟจะหล่อคูลได้แบบนี้นะครับ เป็นมาแล้วทั้งหมดครับ ทั้งปีศาจที่มือเป็นหนาม กอริลลายักษ์สีขาว ปีศาจยักษ์ขนยาว และระหว่างการออกแบบตัวละครตัวนี้ครับ ริชมัวร์ผู้กำกับเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ในขณะที่ออกแบบตัวละครราฟอยู่ จู่ๆพวกเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ครับว่าพวกเรากำลังไปผิดทาง นั่นแหละครับ ราฟก็เลยค่อยๆปรับเปลี่ยนทิศทาง และกลายเป็นอย่างที่เราเห็นนี้โผล่ออกมาครับ เรียกว่าโชคดีแหละครับที่ทีมงานฉุกคิดขึ้นได้ ถึงได้มีราฟหน้าตาแบบที่เราได้ดูกันนี้ครับ เห็นแบบนี้แล้วไม่ต้องจินตนาการก็คงพอจะนึกออกละครับ ว่ากว่าตัวละครการ์ตูนที่เราจะได้เห็นอยู่บนจอนั้น มันจะมีหน้าตาออกมาแบบที่เราได้ดู คนทำงาน คนสร้าง คนคิด เขาจะต้องเคี่ยวเข็นสมองกันขนาดไหนครับ กว่าที่จะได้ตัวละครในแบบที่เราดู บางตัวเราก็รู้สึกว่าดูง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน ซึ่งผมว่าการทำงานแบบนี้มันเตือนเราได้เป็นอย่างดีครับว่าถ้าเราหยุดงานกับตรงที่เรารู้สึกว่าแค่พอใช้ได้ หรือว่าพอใจกับผลงานของตัวเองแบบง่ายๆแล้วก็ เราไม่มีทางจะสร้างสิ่งที่ดีที่สุดขึ้นมาได้แน่นอนครับ
<laughs> จบไปแล้วนะคะสำหรับ Scoop ของเราค่ะ เดี๋ยวไปพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้ามันมาเฉลยทุกอย่างนะคะ